ทำการแช่น้ำไปก่อน มีประโยชน์มากถ้าเพื่อนใช้นำมาใช้ให้มันถูกประโยชน์นะ ดีกว่าไปทิ้งนะครับ เปื่อยละแหวกไปเลย เหี่ยลงไป แดงทุกขวด สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะ ใครที่ปลูกผักกระถางเนาะ ผมมั่นใจเลยว่าวัสดุปลูกเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ใครไม่มีแกลบ ใครไม่มีฟาง จะเอาอะไรมาผสมดินปลูกดี เสียเวลาในการซื้อดินมาปลูกเสร็จแล้วใช่ไหม แต่วัสดุในการผสมไม่มีประเภทของพวกเศษฟาง เศษใบตองแห้ง เศษใบไม้แห้งอย่างที่ผมว่าเนาะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าสิ่งที่อยู่ในบ้านของเราตัวนี้ นี่คือรังไข่นะครับ รังไข่คือวัสดุปลูก วัสดุรอง วัสดุผสมดินปลูกชั้นดี นี่ มันทำมาจากเยื่อกระดาษลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวซับ ตัวดูดซึมสารอาหาร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะย่อยสลายได้ดีมากๆ เวลาที่พืชของเราโตนะครับ เป็นปุ๋ยได้อีกตัวหนึ่งด้วยเนาะ อยากดูวิธีการผสมไหมไปไปดูว่าผสมอย่างไร ขั้นตอนแรกเลยนะครับนำตัวกระดาษรังไข่ของเรา ถ้ามันเป็นท่านเพื่อนมีเป็นพื้นที่ในการแช่น้ำหรือว่าเอาน้ำมาพรมน้ำมารดก็ดีนะครับ มันจะได้ไม่ต้องแช่ตัดแช่นี้ ทำการแช่น้ำไปก่อน พอแช่เสร็จมันจะพองตัวทีนี้ มันจะยุ่ยมันจะเปื่อยเลยนะ นี่ แบบนี้นะครับ หมักไปนานมันก็จะเป็นของเหลวออกมาเลย นี่ แบบนี้ อ่ะ อย่าปล่อยให้มันเหลวเกินไป มันจะ มัน มันจะไม่ ไม่เห็น เห็น ไม่เห็นรังไข่นะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นำตัวดิน ผสมให้ดู ผมผสมให้ดูข้างนอกดีกว่า นำตัวดิน ดินที่ผมทำการผสมไว้เรียบร้อยนะ แต่ไม่มี ไม่มีในส่วนของพวกแกลบนะ เป็นดินที่ทำการผสมกับปุ๋ยคอกเฉยๆนะครับ ก็เป็นดินประมาณนี้ ดู หมักเศษหญ้าใส่ด้วย เริ่มเน่าแล้ว อ่ะ ขอใช้มือเลยแล้วกันนะครับ นำตัวรังไข่ของเรา กระดาษรังไข่ของเราเห็นไหม เห็นไหม เปื่อยแล้ว ดู ดู นี่ <laughs> เปื่อยแล้ว นำตัวกระดาษรังไข่ของเรานะครับ มาผสมกับดินเลย ถ้าเป็นกระถางใหญ่ใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องย่อยก็ได้ นำไปรองก้นกระถางเลย อุ้มความชื้นได้ดีมาก เก็บความชื้นได้ดีมาก เก็บสารอาหารต่างๆดีมาก พอตัวกระดาษรังไข่มันเก็บสารอาหารได้ดีใช่ไหม รากพืชมันก็จะมาวิ่งวิ่งมาหารังไข่นะครับ มาดูดกินสารอาหารที่อยู่ในรังไข่ ต่อไปก็นำมาใส่กับกระถางของเราเลย พยายามเอาไว้อยู่ในโซนล่างๆนิดนึง ดินผมก็จะประมาณนี้ ส่วนชั้นบน มีเหลือไหม <laughs> เดี๋ยวนิดเดียว ส่วนชั้นบนก็จะใส่ดินเปล่าๆไปเลย โดยส่วนมากผมจะใส่ดินไม่ค่อยเต็มกระถางเท่าไหร่นะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ วันนี้จะมาขยายพันธุ์มะเขือดีกว่า แยกมะเขือไปปลูก นี่ จะรอดไปเนาะนี่ ไปไปปลูกกัน เห็นไหมตอนชุดแรกเราผสมรังไข่กระดาษรังไข่เข้าไปเราจะวางข้างล่างสุดใช่ไหมต่อไปจะเป็นโซนดิน ถ้าเราฝังเข้าไป ก็จะเป็นโซนประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนชุดนี้ก็อยู่ในโซนของกระดาษรังไข่นะครับ สารอาหารทั้งนั้น แหวกไปเลย เยียลงไป กลบ ทำการรดน้ำนิดหน่อย เห็นไหม ประโยชน์ใน สิ่งของเหลือใช้ที่อยู่ในบ้านของเรานะครับ มีประโยชน์มากถ้าเพื่อนใช้นำมาใช้ให้มันถูกประโยชน์นะ ดีกว่าไปทิ้งนะครับ นี่ก็เป็นการผสมรังไข่กับดิน นำมาขยายพันธุ์ต้นไม้เนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับไม่มากก็น้อยนะ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วย แชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ กระดาษรังไข่เอาไปทิ้งดีไหม <laughs> นี่จุลินทรีย์ข้อแสง วันก่อนผมทำ ก็มีดราม่านิดหน่อย บอกว่ามัน มันจะแดงได้ยังไง เพื่อนๆดู แดงทุกขวด ไม่มีหัวเชื้อนะ เป็นการทำแบบ เปล่าๆเลยไม่มีหัวเชื้อใดทั้งสิ้นนะครับอ่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้กับสาระความรู้ดีๆดีๆ ในเรื่องของการเกษตรนะครับใครอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ มาสอบถามกันได้นะครับอยากรู้วิธีการเร่งดอกมะนาวไหม เร่งดอกมะนาว อ่ะเดี๋ยวขอ เล่าว่าจะเล่าดราม่าสักหน่อย ดอกมะนาวดอกมะนาว ผมเร่งดอกมะนาว ผมทำการตัดตัดแต่งกิ่งแล้วให้ มะนาวแตกยอดมา เสร็จแล้วผมก็บอกว่ามะนาวมันจะออกออกดอกบริเวณยอดก็มี ท่านอาจารย์หลายท่านบอกมันมันไม่ออกบริเวณยอด มันจะออกบริเวณกิ่ง มันจะออกบริเวณกิ่ง อันนี้ก็เห็นนะออกบริเวณยอดเนาะ เห็นไหมขาวๆนะ <laughs> อ่ะอยากพูดเรื่องมะนาวก็คอมเมนต์มาได้นะครับ จะทำให้ดูวิธีการทำให้มะนาวติดลูกทำยังไง เจอกันใหม่วันนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ